คุณเคยเล่นเกม Day One ไหมเล่นเกม Day One ใช่ว่าจะดีนะ ผมเคยเจอ moment นี้ครั้งแรกในเกม Cyberpunk2077 เกมนี้มันดีนะในภายหลัง แต่ประสบการณ์ครั้งแรกแม่งตราตรึงมาก เพราะตอนเกมจะออกมันโฆษณาหนักมาก คือทำออกมาอย่างดีอ่ะ คือผมอย่าง hype อ่ะแม่งมีภาษาไทยด้วย ถึงวันขายปุ๊บผมแม่งจัด Day One เลย ไม่สนด้วยว่าราคาเท่าไหร่ ไม่สนด้วยว่ามันจะเป็นเกมแนวที่ผมเล่นไหม ขอแค่ความประทับใจแรกก็พอ และเท้าความก่อน ตอนนั้นผมกับเกมอ่ะยังเป็นมือใหม่กัน ข่าวเกมผมยังติดตามผ่านๆ แต่ก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก แต่พอผมเรียน มีงานเสริม เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีโน้ตบุ๊กที่พอจะเล่นเกมนี้ไหว และตอนนั้นอ่ะผมมี mindset ที่ว่า Day One ในเกม มันเหมือนกับ Day One ในหนัง ออกมาแล้วคือมันต้องสมบูรณ์แบบ ผมคิดแบบนั้นนะตอนนั้น ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง ถึงแม้เกมนี้มันจะส่งกลิ่นแปลกๆ คือมันเลื่อนบ่อยมาก แต่ผมก็มองว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีอะไรเด็ดๆที่มันขัดเกลาได้ดีกว่านี้ คือโฆษณาไว้เยอะไง ก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดใช่ไหมพอเกมออกมาปุ๊บ บวกกับประสบการณ์เกมที่น้อยของผมที่ไม่รู้เรื่อง RPG ออกมาปุ๊บมันเลยได้ประสบการณ์ใหม่ ทุกอย่างแม่งตีกันมั่ว ผมไม่รู้ว่ามันกระตุก หรือว่ามันเป็นที่เอฟเฟกต์ทำไมตัวละครเล่นๆอยู่มันทำท่าแบบนี้วะ เล่นไปเล่นมา เอ้าตัวละครนี้มันตายหรือยังวะทำไมรถมันวาร์ปได้ทำไมมันแทงไม่ตรงจุดทำไมตำรวจวาร์ปได้ หรือเป็นที่ระบบเกม แล้วอะไรที่เคยโฆษณาไว้มันหายไปไหนหมด เล่นจนจบเกมผมแม่งยังงงอยู่เลยว่าอะไรวะ ซึ่งเบื้องหลังของเกมอ่ะผมไม่รู้อะไรมาก แต่ในตอนนั้นผมไม่ค่อยประทับใจเกมนี้เท่าไหร่นัก ค่อนข้างอกหัก จนกระทั่งมันมีการแก้ทีหลัง มีอนิเมะ มี DLC และตอนนั้นผมก็เริ่มเข้าใจระบบเกมแล้ว กลับไปเล่นก็เอ้ยสนุกขึ้น ถึงได้รู้ว่าอ๋อระบบมันเป็นแบบนี้นะโอเค เล่นสนุกรอภาคต่อไปเลย แต่คงไม่ Day One แน่